มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเปิด 10 อันดับอุณหภูมิสูงสุดในไทย ชัยบาดาลลพบุรีสูงสุด 40.2 องศา เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2568 กรมอุตุเผยแพร่ 10 อันดับอุณหภูมิสูงสุด ประจำวันที่ 5 มีนาคม 2568 โดยตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เป็นสถานที่ที่มีอุณหภูมิสูงสุดถึง 40.2 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่ง 10 อันดับอุณหภูมิสูงสุดมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี 40.2 องศา 2. ตำบลห้วยยาง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร 39.7 องศา 3. ตำบลเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู 39.6 องศา 4. ตำบลเมือง อำเภอเพชรบูรณ์ 39.5 องศา 5. ตำบลท่าพระ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น 39.5 องศา 6. ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด 39.5 องศา 7. ตำบลสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี 39.5 องศา 8. ตำบลคอโค อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ 39.5 องศา 9. ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น 39.4 องศา และ 10 ตำบลเมือง จังหวัดชัยภูมิ 39.4 องศาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ